นี่ ที่ต้องทำของเธอทำของฉันก่อนนะได้
เป้
ครับ
เนี่ยใกล้จะเข้าคาบเรียนแล้วอะเธอว่าครูจะโหดไหมอะ
นั่นน่ะสิครับ พี่แอนนาสวัสดีครับ
หวัดดีจ้ะอ่ะชิคกี้พาย ทำไมเธอไม่ไหว้ฉันล่ะไม่มีมารยาทเลยนะ
ครับ
ทำไมรุ่นเดียวกับเราฉันต้องสวัสดีเขาด้วยอะเขาเป็นลูกคนมีตังค์เหรอ
ไม่ใช่ชิคกี้พายเขามาก่อน
ฉันน่ะเรียนที่เนี่ยตั้งแต่อนุบาลแล้วนะเธออ่ะเพิ่งเข้าย้ายมาปีนี้เธอก็ต้องไหว้ฉันสิฉันน่ะก็เหมือนรุ่นพี่ของเธอนะ
ทำไมต้องไหว้อะก็เราอยู่ห้องเดียวกันนี่ก็เนี่ย ถ้าไหว้อะก็ต้องไหว้คนที่อายุเยอะกว่าหรือว่าเธอแก่กว่าฉันนะ
มันคือความสำนึกจ้ะเธอไม่มีเหรอมารยาทน่ะแล้วรู้ไว้อย่างหนึ่งนะมาก่อนน่ะเป็นพี่ส่วนเธออ่ะมาทีหลังอ่ะต้องเป็นน้องเข้าใจไหม
ไปเข้าห้องดีกว่า
ผมขอโทษแทนพี่ชิคกี้พายด้วยนะครับ
ไม่อยากจะไหว้ฉันใช่ไหมได้ งั้นเธอจะไม่ได้อยู่เป็นสุขแน่นางตัวแสบ <laughs> นักเรียนทำความเคารพ
สวัสด
สวัสดีค่ะคุณครู
ีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เปิดเทอมวันแรก แต่ว่าครูไม่มีสอนนะคะวันนี้พอดีครูติดประชุม
อ๋อครูคะอันเนี้ยเพิ่งเปิดเทอมวันแรกนะคะทำไมต้องประชุมอะคะแล้วในตารางอะบอกว่าวันนี้เป็นวิชาภาษาไทยนะคะหนูอยากเรียนภาษาไทยค่ะ
ครูจะไปประชุมอ่ะก็คือประชุมสิถ้าจะคัดค้านอะไรเยอะแยะเนี่ย มาใหม่อ่ะก็หัดเจียมตัวบ้างนะคนเก่าๆเขารู้กันหมดแหละว่าครูอ่ะเขางานเยอะเขามีประชุมด้วย
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ครูไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะบอกต่อได้เลยค่ะ
ครูมีประชุมด่วนจริงๆวันนี้ เดี๋ยวยังไงครูจะให้รุ่นพี่เป็นคนดูแลนะจ๊ะ
อ๋อครูคะแต่ว่าหนูอ่ะเดี๋ยวหนูทำกันบ้านแล้วก็หนูฝึกอ่านกอไก่ขอไข่แล้วก็อันนี้เองได้ค่ะหนูโตแล้วหนูไม่อยากให้รุ่นพี่ดูแลค่ะ
ก็ต้องเชื่อฟังที่ครูบอกสิครูบอกให้ฉันน่ะเฝ้าดูแลพวกเธอก็ต้องเป็นอย่างนั้น แล้วครูคะหนูขอถามหน่อยค่ะถ้าเกิดว่าครูบอกให้จดรายชื่อคนที่ไม่ฟังคนที่แบบดื้อรั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ไหวรุ่นพี่ขนาดนี้อะค่ะถือว่าเป็นคนที่แบบต้องจดชื่อไปไหมคะ
ใช่จ้ะ จดชื่อแล้วส่งครูได้เลยนะคะ ยังไงครูไปแล้วนะครูไปประชุมแล้ว
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยแบบนี้ฉันก็เสียเปรียบสิ
นี่คือกฎระเบียบของโรงเรียนนี้คนมาก่อนเธอมาทีหลังก็ต้องไหว้ฉันเข้าใจไหม
ก็โรงเรียนอื่นอ่ะก็ตอนที่ฉันมาสมัครกับแม่อ่ะมันไม่มีกฎนี้นี่แต่ว่าโรงเรียนอ่ะเขาบอกว่าห้ามประพฤติกิริยามารยาทที่ไม่ดีไม่ทะเลาะวิวาทแล้วก็ไม่ลักขโมยไงล่ะ
ไม่รู้แหละถ้าเธอยังเถียงฉันช็อตแบบนี้นะฉันจะจดชื่อไปให้ครูว่าเธอเป็นเด็กที่ดื้อรั้นไม่เชื่อฟังรุ่นพี่นี่เป้
ครับพี่ฮันน่า
ฉันหิวน้ำอ่ะไปซื้อน้ำให้ฉันหน่อยสิ
ได้ครับ
โอเครีบๆไปเลยนะ
เป้
ครับ
ทำไมไม่ให้เขาไปเองล่ะทำไมเธอต้องไปอ่ะนี่ฮันน่าเธอหิวน้ำเธอก็ไปเองสิ
ก็ฉันไม่ว่างนี่ฉันต้องดูแลห้องนี้แทนครูถ้าฉันไปอ่ะแล้วใครจะดูแลล่ะถ้าเธออ่ะยังไม่ทำตามที่ฉันบอกนะจะจดชื่อไปให้ครูว่าเธออ่ะดื้อรั้นต่อฉัน
เดี๋ยวผมไปซื้อให้ครับ
ต้องอย่างนี้สิ รู้สึกว่าวันนี้การบ้านเยอะมากเลยนะแต่ว่าคุณครูอ่ะบอกให้ฉันน่ะดูแลพวกเธออ่ะฉันทำไม่ทันอ่ะชิคกี้พาย นี่ ที่ต้องทำของเธอทำของฉันก่อนนะ
ถ้าฉันทำให้เธออะ
อะไรจะเถียงอะไรฉันอีกอ่ะ
มันก็ไม่ได้อะสิอ่ะ
ไม่ได้ได้ไงสำหรับเธอถ้าฉันบอกว่าได้มันก็คือได้นะจ๊ะคาบนี้อ่ะอีก2 ชั่วโมงต้องเสร็จภายใน3 เล่มนี้ถ้าเธอไม่เสร็จนะฉันจะฟ้องครูฉันจดรายชื่อเธอว่าเธอดื้อ
แล้วฉันล่ะฉันก็ต้องทำของฉันน่ะ
ก็นั่นก็เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน
มันไม่แฟร์เลยนะเนี่ยทำไมเธอต้องทำแบบนี้ด้วยอะฮันน่า
ไม่รู้แหละทำไปเลยนะถ้าฉันเห็นว่าเธออู้อ่ะฉันจะฟ้องครู
ทำไมเราต้องเจอเพื่อนนักเรียนแบบนี้ด้วยอ่ะแบบนี้อ่ะตายไปอ่ะสาธุสาธุขอให้เป็นสัมภเวสีไม่ได้หรอ
2 hours later.
นี่เป้ยังไม่มาเหรอเนี่ยทำไมชักช้าขนาดนี้เนี่ยฉันเนี่ยหิวน้ำหิวแบบ
พี่ฮันน่าครับน้ำไม่มีครับผมซื้อเหมือนละกองมาให้ครับ
อะ ลองกองเธอนี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยแล้วฉันจะแกะยังไงเนี่ยมือฉันก็เปื้อนหมดสิแต่ไม่เป็นไรชิคกี้พาย
น้ำหมด
ฉันไม่กินอ่ะ
อะฉันไม่ให้เธอกินแต่ฉันน่ะอยากจะกินลองกองแต่ฉันน่ะกลัวมือฉันเปื้อนน่ะ
แต่ฉันน่ะจะต้องทำกันบ้านนะฮันน่าเธอก็กินเองสิอยากกินเธอก็กินเองสิเนี่ย
นี่เธอขัดคำสั่งฉันเหรอฉันน่ะจะส่งชื่อไปให้ครูว่าเธออ่ะดื้อรั้นไม่เชื่อฟังฉัน
ก็ได้ก็ได้
นี่ ฉันบอกให้แกะให้ฉันไง
ไม่เป็นไรครับพี่ฮันน่าเดี๋ยวผมแกะให้ก็ได้ครับ
อย่าหวังนะว่าฉันน่ะจะปล่อยให้เธออยู่โรงเรียนนี้อย่างมีความสุข
นี่เธอเป็นแค่รุ่นพี่เธอไม่ใช่ลูกผอ.สักหน่อย
ฉันเป็นรุ่นพี่เธอนะเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อะทำไมจะไม่ได้ล่ะฉันน่ะก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งเราอะก็อยู่ชั้นเดียวกันฮันน่าถ้าเธออยากจะกินนะอ้าปากสิฉันน่ะจะป้อนให้อ้าวแบบเนี้ยกินเลยแม่
นี่เธอจะหาเรื่องฉันใช่ไหมได้ โทษฐานที่มาขัดขวางฉัน
นิสัยไม่ดีเธอไม่เคยโดนพ่อแม่สั่งสอนเหรอ
ก็ยังดีกับคนไม่ไหว้รุ่นพี่อย่างเธอแล้วนะ
อ่ะก็รุ่นพี่นิสัยห่วยๆแบบนี้ใครจะอยากไหว้ล่ะใช่ไหมนี่ฉันน่ะไม่อยากจะเอาจะเถียง
คุณมาครับ
เอาคุณครูคะ
นี่เสียงดังอะไรกันเนี่ย
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
อะไรกันเนี่ยครูไม่อยู่แป๊บเดียวนี่ โหเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
หนูเตือนพวกเขาแล้วนะคะแต่พวกเขาไม่ฟังหนูเลยค่ะหนูบอกกี่ครั้งกี่ครั้งดูสิคะเอาขนมเอาผลไม้มากินในห้องแถมยังฉีกกระดาษที่คุณครูสอนด้วยนะคะครู
ฮะครูคะมันไม่ใช่นะคะเนี่ยฮันน่าเป็นคนฉีกชัดๆเลยนะคะ
ไม่จริงนะคะคุณครูหนูอะทำตามที่คุณครูบอกทุกอย่างเลยค่ะดูสิคะโต๊ะของหนูอะเป็นระเบียบหมดเลยมีแต่โต๊ะของพวกเขานั่นแหละค่ะที่มีเศษขยะกับขนม
เด็กหญิงชิคกี้พายกับเด็กชายเป้ออกมาหาครูเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะครูคะ หนูว่านะคะครูต้องทำโทษให้ถึงที่สุดนะคะเพื่อเป็นตัวอย่างไม่ให้นักเรียนคนอื่นๆนะคะทำอีกค่ะนี่เป็นกรณีเลยนะคะครูต้องทำโทษให้แรงที่สุดเลยนะคะดูสิคะครูขาพักการเรียนเขาเลยค่ะเขาเป็นเด็กเกเรมากเลยค่ะเนี่ย เสร็จนักนะ
มีปัญหาอะไรกันเนี่ยเด็กสองคนเนี่ย
หนูไม่ได้กินอะไรบนโต๊ะนะคะคุณครูแล้วเมื่อกี้อ่ะเป็นฮันน่าทั้งหมดเลยค่ะที่กินผลไม้แล้วก็ฉีกกระดาษพวกนี้อะค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะครูคะแต่หนูยังทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าครูสั่งไว้นี่คะว่าใครอ่ะเป็นเด็กเดือดจดไปให้ครูแต่หนูก็ทำตามที่ครูบอกแล้วนะคะแต่ความสองคนไม่เชื่อหนูเลยค่ะครู
งั้นเธอสองคนเนี่ยครูจะลงโทษขยับมา ยืนกระต่ายขาเดียวเลย เร็วๆปฏิบัติ อยู่ดีไม่ว่าดีทะเลาะกัน ต้องโดนแบบนี้
แล้วแต่ครูมันจะพักเที่ยงแล้วนะคะหนูไปกินข้าวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กางแขนด้วย
ครูคะงั้นใกล้เที่ยงแล้วหนูขอไปกินข้าวก่อนนะคะ
โอเคจ้ะหนูไปได้ละ
ขอบคุณค่ะ
เธอสองคนอ่ะต้องอยู่ที่นี่จนกว่าฉันจะพอใจ
อุ้ยเป้ใกล้จะสอบกลางภาคแล้วอะ
ครับ นั่นสิครับ
เธอเราจะต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะ
อ่านไปอ่ะ เธอก็ไม่ได้ความรู้หรอกใช่ไหม
เธอจะแตะตัวฉันทำไมเนี่ย
แต่ไม่ได้เลยขนาดเธอยังไม่เคารพฉันเลยฉันน่ะเกลียดเธอที่สุดเลยรู้ไหมทำอะไรก็ไม่เกรงใจฉันเลยตอนนี้อ่ะ
ฉันจะเกรงใจเธอทำไมล่ะเธอไม่ใช่พ่อฉันนี่
เฮ้ยเธอพูดอย่างนั้นใช่ไหมฉันน่ะจะให้เธออับอายมากกว่าฉันอีก แหว่งเลยสินะ
เธอตัดผมฉันเหรอ ทำไมเธอทำแบบนี้กับฉันนะ นี่ฮันน่าทำไมเธอตัดผมฉันน่ะรู้ไหม
อ่ะเธอจะได้รู้ไงว่าใครใหญ่ที่นี่
อ่ะใครจะใหญ่หรือไม่ใหญ่ฉันไม่สนอะแต่ถ้าทำแบบนี้อะถ้าทำร้ายร่างกายฉัน
ฉันแค่ตัดผมเธอเองนะ
โอ๊ยทำไมเธอต้องตัดผม
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ครู
เสียงดังอะไรกันเนี่ย
คะ ครูคะฮันน่าตัดผมหนูค่ะ
แล้ว
ครูคะฟังหนูก่อนนะคะเพราะเขาอะผิดกฎระเบียบค่ะดูสิไว้ผมก็ผมสีทองไม่เหมือนพวกเราเลยตัดทรงผมใต้ติ่งหูเนี่ยค่ะ
แต่ครูคะหนูเกิดมาหนูเป็นแบบนี้นี่คะ
โอ๊ยจะเถียงอะไรกันเนี่ยโอ๊ย
แต่ครูคะหนูไม่ยอมนะคะฮันน่าตัดผมหนูค่ะ
เอาอย่างนี้ไหมล่ะเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วอ่ะให้มันแล้วกันไปเลยเนาะ
ครูมันจะไปได้ยังไงล่ะคะดูสิเป้เห็นกับตาเลยนะคะหนูมีพยานนะคะว่าฮันน่ามาหาเรื่องหนูก่อนอะ
ใช่ครับ
ไม่จริงนะครับหนูก็ทำตามกฎที่อาจารย์บอกไว้อะค่ะใครฝ่าฝืนในการไว้ผมยาวก็ต้องตัดนะครับ
โอ๊ยไม่ต้องเถียงกันละไปเรื่องอะไรก็มันเรื่องที่มันแล้วไปแล้วก็แล้วไปแล้วไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายไปไปไป
เอาค่ะ เอาค่ะ
ไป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 
เป้เฮ้ยฉันเกลียดรุ่นพี่คนนี้จังเลยอะดูสิมาตัดผมฉันอะผมฉันแหว่งไปเลยอะดูสิ โอ้ยแล้วครูนะครูลำเอียงชัดๆเลยอะเห็นแต่คนตัวโตแล้วก็สมองเสื่อมแบบนั้นน่ะ
ครับ
โดนตัดผม รู้สึกวันนี้มีความสุขจังเลยอะ
มีความสุขบนความทุกข์คนอื่นละสิ
ไม่พูดกับพวกเธอละฉันไปหาอะไรกินดีกว่าเพราะวันนี้ฉันมีความสุข
เดี๋ยวนี่ชิคกี้พายเธอดูสิ
หัวฉันแหว่งเยอะไหมอะ
เธอดูสิเนี่ย
เกลียดมันอะ เนี่ยเธอช่วยฉันหน่อยไม่ได้เหรอ
แล้วเราจะทำไงดี
ฉันอะ จะไม่งอมืองอตีนให้กับรุ่นพี่แบบนี้หรอกฉันอาจจะไปหาวิธีกำจัดไอ้ คนที่ชื่อฮันน่ะ
โอเคครับ พี่ฮันน่านี่ชอบแกล้งเราจริงๆนะ
อ้าวนักเรียนการบ้านเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะนักเรียนใครเห็นขนมครูบ้างครูเอาวางไว้บนโต๊ะอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
หนูไม่เห็นค่ะหนูไม่ได้เอาไปค่ะ
อ๋อครูคะหนูคิดว่าน่าจะเป็นคนที่มีปัญหาที่สุดในห้องนี้แหละค่ะนั่นก็คือชิคกี้พายหนูคิดว่าชิคกี้พายอ่ะคงเอาไปกินแล้วล่ะค่ะ
ไม่เห็นครับ
เอ้าฮันน่าเธอมีหลักฐานอะไรอ่ะเธอมาใส่ความฉันแบบนี้อ่ะ
ถ้าเธอไม่มีมารยาทนี่ฉันก็คิดว่าเธอนั่นแหละเป็นคนเอาไปอ่ะครูคะหนูว่าคนอ่ะชิคกี้พายเลยค่ะหนูว่าชิคกี้พายนั่นแหละค่ะเป็นคนเอาขนมของครูไปค่ะ
แต่ครูคะหนูไม่ได้เอาไปนะคะหนูสาบานได้ค่ะ
ไม่ต้องเถียงกันในเมื่อไม่มีใครยอมรับอ่ะครูจะค้นกระเป๋าทุกคนเลยมาทีละคนมาเริ่มที่เธอเลยชิคกี้พาย
ค้นเลยค่ะ
นี่ค่ะกระเป๋าหนู ไม่ ค่ะคุณครู
ไม่มี นี่ของเธอใช่ไหม
ใช่
ครับ
ไม่มี อ่ะของเธอต่อฮะน่ะ
ของหนูไม่มีหรอกค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
หนูไม่ได้ใส่หนูไม่ได้
ไหนบอกเธอไม่
ขโมยของครู
ไหนบอกว่าเธอไม่เอาไงฮันน่าจริงๆแล้วอ่ะเธอเป็นหัวหน้าห้องที่ขี้ขโมยต่างหากล่ะ
เอาไงฮะน่า ใช่
ชิคกี้พายเธอแกล้งฉันใช่ไหมเธอเอาขนมของครูมาใส่ในกระเป๋าของฉันใช่ไหมเธอเกลียดฉันชิคกี้พายฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนเอาขนมเนี่ยใส่ในกระเป๋าของครูฉันใช่ไหมให้ครูด่าฉันใช่ไหม
ฮันน่าครูสาวไว้ใจเธอนะเนี่ยเห็นว่าเธอเป็นรุ่นพี่แล้วก็อยู่มาก่อนเนี่ยทำไมทำนิสัยแบบนี้เนี่ยครูสาวไว้ใจ ครูไม่ได้สอนให้เธอเป็นคนขี้ขโมยอย่างนี้นะ
อ๋อครูคะหนูไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
ฮันน่าถ้าเธอไม่ได้ทำอ่ะมันจะอยู่ในกระเป๋าเธอได้ไงล่ะ
ชิคกี้พาย ฉันน่ะไม่ได้เอาของครูไปสักอย่างเลยนะ
ไม่ต้องเถียงกันไม่มีใครยอมรับผิดใช่ไหมเดี๋ยวครูจะดูกล้องวงจรปิดจะดูว่าใครเป็นคนเอา
ได้ค่ะหนูบริสุทธิ์ใจเธออะเตรียมตัวเถอะฉันว่าเธอนั่นแหละเป็นคนทำฉันอะ
เธอใช่ไหม จะเป็นฉันได้ไงล่ะ
เดี๋ยวครูจะไปเปิดให้ดู
เปิดเลยค่ะครูคะจะได้รู้สักทีว่าใครเป็นหัวขโมย
ได้ มาเรามาดูพร้อมๆกันเลยอะ
เป้
เป้ทำไมเป้ทำแบบเนี้ย
ใช่
พี่ฮาน่าชอบแกล้งผมนี่ครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่แกล้งเฉพาะเป้นะคะครูแต่ว่าแกล้งหนูด้วยค่ะเขาอะสั่งให้หนูไหว้เขาเหมือนเขาอะเป็นผอ.เลยนะคะ
ใช่ครับให้ผมทำกันบ้านให้ด้วยครับ
แล้ววันนั้นน่ะที่ฉีกสมุดหนูเนี่ยถ้าครูจะไปดูกล้องวงจรปิดก็ได้นะคะพี่ฮาน่าชัดๆเลยค่ะ
ครับ
จริงเหรอฮาน่า
ครูคะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
ฮาน่าทำไมถึงทำนิสัยแบบนี้เนี่ยครูไม่ได้สอนให้เธอต้องใช้อำนาจในการสั่งนู่นสั่งนี่เพื่อนๆเธอนะ
ครูคะหนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วนะคะก็ครูอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะครูอย่าเอาหนูออกจากโรงเรียนแล้วก็อย่าบอกพ่อแม่หนูด้วยนะคะ
ครูอ่ะจะสั่งพักการเรียนเธอ1 อาทิตย์แล้วพรุ่งนี้ให้ผู้ปกครองเธอมาพบครูด้วย เข้าใจไหม
ครูคะหนู ทำไม่ดีอะ
จะทำไงล่ะเธอก็ให้พ่อเธอมาพบคุณครูสิเป้ฉันไม่อยากจะอยู่ห้องเดียวกับคนขี้โกงอ่ะป่ะเราไปอันนี้ก็เลยดีกว่าเนี่ยเธอทำอะไรอ่ะกรรมอ่ะมันก็จะตามสนองเธอแล้วที่สำคัญนะถ้าเธอตายไปอ่ะเธออาจจะเป็นสัมภเวสีก็ได้
ไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะถ้าย้อนเวลาได้ฉันจะไม่ทำแบบนี้